สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันในวันศุกร์ที่ 27 มกราคม 2566 ครับพี่น้อง ในวันนี้ก็จะมีการเคลื่อนลงมาของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นฮะระลอกใหม่จากประเทศจีนสมทบอีกหนึ่งระลอก และก็ภาคใต้ของเรานั้นก็จะต้องกลับมาตั้งรับฝนฮะฝนชุกอีกเช่นเคยฮะและที่ละเลยไม่ได้คือการกลับมาของลมกระโชกนั่นเอง รอบนี้น่าจะอยู่หลายวันหน่อยนะครับสำหรับลมโกดนะในระดับพกหวีจากปัจจัยอะไรไปดูรายละเอียดกันเลยครับ จากภาพที่ทุกท่านเห็นมาตั้งแต่เปิดคลิปนะพี่น้องเป็นการเคลื่อนของแนวความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะฮะ พี่น้องส่องตรงด้านบนก่อนนะฮะแถวแถวประเทศจีนนะฮะเห็นไหมครับจะเห็นหัวจ่ายหรือศูนย์กลางความเย็นครั้งนี้อยู่ในระดับ 1,030 ถึง 1,040 กว่าเฮกโตปาสคาลนั่นก็หมายความว่าความกดอากาศสูงที่ลงมาเป็นกำลังปานกลางนะพี่น้องถึงค่อนข้างแรงเล็กน้อยฮะเรียกว่าถ้าเทียบจริงๆก็แรงน้อยกว่าครั้งที่แล้วแต่ครั้งนี้น่าจะแซงโค้งนะครับพี่น้องแซงโค้งในเรื่องของกำลังลมผิวพื้นราบนะครับสำหรับจะกระโชกติดต่อกันหลายหลายวันหน่อยในหลายพื้นที่ด้วยเหตุเพราะว่ามีตัวนำกระแสอยู่ด้านล่างนะฮะตัวนำกระแสตัวยุตัวปั่นหรือคนเชียร์แขกเนี่ย คอยสาวคอยดึงกระแสลมอยู่แถวไหนด้านล่างประเทศไทยนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ2ลูกนะฮะด้านขวาอยู่เหนือเกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเซียด้านซ้ายอยู่ติดเกาะสุมาตราเห็นไหมครับ ซึ่งในเช้าพรุ่งนี้วันที่ 28 มกราคมการไหลเข้ามาประเทศไทยของมวลอากาศเย็นนะเส้นไอโซบาร์ เส้น 1,014 แปะอยู่ที่อะไรครับเพชรบุรีแล้วก็มีไอโซบาร์เส้นทึบเกณฑ์อากาศหนาวเลยนะฮะ 1,020 ทาบอยู่กาฬสินธุ์โดยที่ชายแดนอีสานบนขึงไว้ด้วยเส้น 1,022 เลยทีเดียวเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ไม่ธรรมดาเลยลงมาเร็วมากแรงแซงโค้งลมหนาวและลอกกำลังที่ผ่านมาอีกจริงๆนะฮะดังนั้นในเช้าวันพรุ่งนี้ฮะทุกภาคของไทยจะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงโดยเฉพาะพื้นที่อีสานก่อนเขานะฮะลดลง 1-3 องศา และเมื่อมวลอากาศเย็นเคลื่อนในลักษณะไอโซบาร์ที่กระชั้นถี่แบบนี้จากเวกเตอร์สายลมล่างผิวพื้นทำมุมฉากนะฮะ การพัดของลมจึงมากด้วยความเร็วเป็นระยะระยะนั่นเองนะพี่น้องรู้กันดีอยู่แล้วโดยวันนี้ฮะวันที่ 27 มกราคมตั้งแต่บ่ายๆไปจะมีลมกระโชกระดับสังกะสีกระพือนะฮะ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรนะครับ3จังหวัดนี้ฮะก็พี่น้องก็เฝ้าระวังดีๆแล้วก็มีลมกระโชกระดับพกหวี 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคาม ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา แล้วก็จังหวัดติดภาคกลางนะ ชัยภูมินะฮะ โดยที่พื้นที่ภาคกลางก็มีจังหวัดสระบุรี ลพบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ในภาคตะวันออกก็มีลมกระโชกนะฮะ บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว จันทบุรี ตราด และก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยฮะ วันนี้เบลาะเบลาะนะ <laughs> พี่น้อง เบาะเบาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้ลมแรงกว่าวันนี้ฮะ ลมกระโชกนี่จะอยู่ถึงสิ้นเดือนเลยนะครับพี่น้อง วันที่ 30 31 นั่นนะผมดูแนวโน้มแล้วเหตุผลก็ที่ผมเล่ามาข้างต้นนะครับ ดักทางพี่น้องไว้ก่อนนะครับ จะต้องมีมาถามแน่ว่าลมจะแรงกี่วันนะครับ พี่น้องก็ดูตามนี้เลย ฉะนั้นเมื่อลมล่างพื้นผิวเริ่มทรงพลัง ก็จะผลักดันนะฮะกระแทกให้เหนือผิวน้ำทะเลกระเพื่อมขึ้นตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนะฮะ คลื่นลมนะคลื่นลมในอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะสูงนะ 2-4 เมตร โดยปัจจัยเสริมที่เป็นเหตุให้คลื่นลมแรงโดยเฉพาะฝั่งอันดามันก็คืออะไรครับพี่น้อง กระแสลมที่สวิงวิ่งเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำแถวเกาะสุมาตราที่จะขยับขึ้นมานั่นเอง พี่น้องชาวเรือก็พิจารณานะฮะระมัดระวังตัวกันครับสำหรับภาพถัดไปเป็นแนวลมชั้นมรสุมซึ่งจากวันนี้ไปถึงสิ้นเดือนนะฮะสภาวะอากาศน่าจะถูกควบคุมด้วยลมระดับชั้นมรสุมไว้แบบเบ็ดเสร็จนะครับ เหตุเพราะว่าจากภาพการเคลื่อนไหวของกระแสลมนะฮะกระแสลมพี่น้องดูภาพเลยนะกระแสลมมรสุม3ระดับนะฮะระดับล่างสุดก็คือผิวพื้น925นะฮะฐานเมฆ850เห็นไหมครับและก็ระดับมรสุมชั้นกลางคือ700เฮกโตปาสคาลหรือสูง 3,500 เมตรจากพื้นขึ้นไปนะฮะเราจะเห็นว่าครั้งนี้นะฮะแนวการสะบัดพัดโบกประสานไปในแนวทางเดียวกันนะครับทั้ง3ชั้นเนี่ยครับดันขับเคลื่อน อากาศมาจากด้านบนนะฮะทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศตะวันออกเป็นหลักนะฮะประสานไปในแนวทางเดียวกันทั้งนี้เราจะยึดใช้ ลมมรสุมล่างสุดนะฮะพัดระยะไม่เกิน1กิโลเมตรฮะเป็นหลักเพราะการเคลื่อนนั้นสัมพันธ์กับแนวการเคลื่อนของมวลอากาศเย็นหรือที่เรามองเส้นไอโซบาร์แทนนั่นเองที่ไหลลงมาก็ ระยะไม่เกิน1กิโลเมตรเท่ากันนะฮะสำหรับไอโซบาร์กับลมมรสุมล่างสุดซึ่งจากภาพพี่น้องจะเห็นกระแสลมล่างฮะกลับมาตั้งฉากเห็นแล้วไหมครับ พัดปกคลุมประเทศไทยในทุกภาคด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะฮะโดยเฉพาะภาคใต้ของไทยในวันนี้กระแสลมล่างเริ่มดันผ่านน้ำนะฮะในทะเลอ่าวไทยเป็นแพใหญ่เข้าหาหย่อมโลด้านซ้ายและอีกสายหนึ่งที่พัดจากทะเลจีนใต้ก็ยังคงไม่เชื่อใจนะฮะเลยไม่ได้พัดย้อนขึ้นมาพัดสอบกันนะโดยแนวลมส่วนใหญ่ก็ไหลไปหล่อเลี้ยงหย่อมโลเหนือเกาะบอร์เนียวลักษณะอย่างนี้ฮะ วันนี้นะฮะของแรงจึงตกอยู่ทางพื้นที่ภาคใต้ล่างนะฮะเพราะไม่มีแนวลมสอบทางพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางนะฮะดังนั้นภาคใต้ล่างวันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองในระดับปานกลางขึ้นไป30%ในบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานียะลานราธิวาสนะฮะโดยภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 13-17 องศาภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะหนาวในตอนเช้านะพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้เฉลี่ย 10-16 องศาไปดูพื้นที่สป.ลาวเพื่อนบ้านของเรานะฮะลาวตอนบนอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุดเฉลี่ย 5-14 องศาลาวตอนกลางอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 10-15 องศาสำหรับลาวตอนใต้นะฮะอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 11-18 องศานะฮะ แล้วก็จะมีลมกระโชกนะครับในวันนี้ฮะกระโชกแรงในพื้นที่บริคำไซนะฮะคำม่วนสารวันสวรรณเขตเซกองและอัตตปือนะฮะมากลับมาดูภาคกลางของไทยอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด เฉลี่ย 17-20 องศาโดยที่กรุงเทพมหานครต่ำสุดช่วงเช้าพรุ่งนี้นะ20 องศาภาคตะวันออกอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 16-21 องศาสวัสดีครับ